กะ ลูกหลับ เฮียปั๊บหลับละ กะ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อเปิดโตแม่ปูโดยชัดเจนเนาะค่ะ เพราะว่าจากสองคลิปที่แม่ปูได้ลงให้ชมกันนะ ก็คือนั่นคือเรื่องราวในชีวิตของแม่ปู จากการเริ่มต้นเป็น single mom แล้วก็การใช้ชีวิตกับลูกๆ ว่าเป็นมาแบบใด แม่ปูก็จะเล่าถึงลูกแต่ละคนเนาะค่ะ อย่างพี่ภูมิเนี่ย พี่ภูมินี่ ลูกชายคนใหญ่นี่ พี่ภูมิ ภูมิสยามเนาะค่ะ ชื่อเต็มเลานี่ภูมิสยาม พี่ภูมินี่จะเป็นคนที่ เอาตั้งแต่ตั้งท้องเลย รอพี่ภูมินี่รอนานหลายปี บ่มา พี่ภูมินี่เป็นลูกที่แม่ปูขอจากเสด็จพ่อ เสด็จพ่อปิยะเฮานี่ค่ะ แม่ปูขอ แล้วก็ตอนท้องนี่ก็ ตอนที่พี่ภูมิ ก่อนที่พี่ภูมิจะมาเกิด แม่ปูฝันเห็น ฝันไปร้านอัญมณี ร้านขายเพชร ขายพลอย ขายทองหยังเต็มเลย เที่ยวลอง เที่ยวหยังก็งามไปหมดทุกอันเลยค่ะ ลอง เขาเจ้าเอามาเสนอ เฒ่าแก่มาเสนอจั่งซั้น งาม แต่ว่าแม่ปูบอกว่าบ่มักแบบ งามอยู่แต่แม่ปูบ่มัก บ่มักแบบ บ่มักพลอย บ่มักเพชร บ่มักสไตล์แบบนี้ แม่ปูรอดีกว่า ก็ผ่านมาไป จนมีครั้งหนึ่งฝันว่ามีคนให้สร้อยทองมา สร้อยคอทองคำเนี่ยค่ะ เส้นใหญ่งามเลย ลายงาม ให้มา มาสวมใส่คอให้ มาสวมใส่คอให้แม่ปู แล้วแม่ของแม่ปูนี่ค่ะ เฒ่าแม่ลาวเนี่ย เพิ่นเห็นสร้อยอยู่คอบ่มีจี้ เพิ่นก็เลยว่า โอ้ย น้องปู ซั้นเดะ ใส่สร้อยบ่มีจี้มันบ่งาม มันบ่คือ ซั้นเดะ มันเบิ่งบ่งาม ซั้นเดะ ใส่สร้อยเปล่าๆ เดี๋ยวแม่เอาจี้ให้ แม่เอาจี้ หาจี้ให้เด้อ ซั้นเดะ เพิ่นเลยไปได้จี้มาอันหนึ่งเป็นจี้กลมๆ หุ้มทองอะ เป็นทองเกลี้ยงกลมๆ แล้วก็กรอบนี่จะมีเพชรล้อม เป็นทองเกลี้ยง เพชรล้อมวงกลมประมาณสักเหรียญ 5 เหรียญ 5 บาท เหรียญ 5 สมัยก่อนบ้านเฮาที่เหรียญใหญ่ๆอะค่ะ ประมาณเหรียญส่ำกันเลย เพิ่นก็เลยมาใส่คอให้แม่ปูก็เลยพลิกเบิ่ง พลิกเบิ่ง ข้างหน้านี่จะเป็นรูปพระ เป็นพระพุทธรูป เป็นพระพุทธรูปเฮานี่แหละค่ะ เป็นพระงาม แล้วด้านหลังนี่สิเป็นเสด็จพ่อ เสด็จพ่อปิยะเนี่ยค่ะ มาสวมมาใส่สร้อยให้แม่ปู นั่นล่ะ แล้วก็พี่ภูมิก็ได้มาเกิด แล้วพี่ภูมิก็เกิดวันอังคารนำ วันเดียวกัน วันเดียวกันกับเสด็จพ่อ พี่ภูมิเกิดวันอังคาร แล้วก็ ภูมิเป็นเด็กที่เลี้ยงง่ายมาก ง่าย ไม่ได้ยินเสียงร้องจนเพื่อนบ้านที่อยู่อพาร์ตเมนต์ เก่านะคะ บ่รู้ว่าแม่ปูออกลูกเห็นแต่แม่ปูเงียบหายไปเป็นอาทิตย์เกือบครึ่งเดือน บ่รู้ว่าแม่ปูไปคลอดลูกกลับมาแล้ว เพราะว่าเจอกันอยู่หน้าประตู เพราะว่าเดือนหนึ่งแม่ปูจะบ่ออกไปไสเลย จะอบตัวเอง จะอยู่ตัวเองอยู่ในบ้านบ่ออกเจออากาศข้างนอก เดือนหนึ่งนี่ค่ะ จนนั้นผู้เฒ่าอันแถวนั้นนะคะเพื่อนบ้านแถวนั้นก็บอกว่าเอ้า เธอไปออกลูกมาแล้วบ่ฉันนั่น คือบ่ได้ยินเสียงเด็กน้อยเลยซั้นเดะบ่ได้ยินเสียงไห้เสียงหยังภูมิเป็นเด็กน้อยที่เลี้ยงง่ายตั้งแต่เกิดแรกเกิดตั้งแต่ท้องเลยล่ะค่ะ บ่มีปัญหาบ่แพ้บ่หยังบ่ แม่ยังเฮ็ดงาน พี่ภูมิแม่เฮ็ดงานตั้งแต่ตั้งท้องจนเกือบจะคลอดค่ะยังเฮ็ดงานอยู่ยังทำงานจนถึงวันจะคลอดนะคะ แล้วก็ ยามมื้อคืนนี่หลับยาวบ่ตื่นกินนมจนแม่ปูนี่โรคจิต เที่ยวไปดูว่าลูกหายใจบ่เที่ยวเอานิ้วนี่ไปบัง ไปแตะตรงปลายจมูกว่าลูกหายใจบ่ อัน ด้วยความที่เรากังวลน่ะลูกนิ่งหลายลูกนอนหลับดีหลายยามมื้อคืนบ่กวนเลยค่ะแม่ได้นอนสำบายได้นอนดีแล้วก็เลี้ยงง่ายมาตลอด อยู่ง่ายกินง่ายสมัยก่อนแม่ปูทำงานตอนย้ายมาอยู่เมืองเนี่ยค่ะอยู่ซานวิเกนจากเมืองของพ่อภูมิมาอยู่นี่นะคะแล้วตอนนั้นช่วงนั้นก็คือแยกกันละ แยกทางกันละ ก็ ถึงเวลาที่พ่อต้องเฮ็ดงานแกก็จะเอาลูกมาไว้กับแม่ปูอยู่ที่ทำงานเพราะว่าแกเฮ็ดงานเมืองเดียวกันกับแม่ปู แกก็จะไปทำงานเข้างานแม่ปูเลิก4 ทุ่ม แกก็จะเอาลูกมาไว้ตั้งแต่5 โมงแลงเพราะว่าบางเทื่อแกเข้ากะดึกจั่งซี้6 โมงแลงจั่งซี้ค่ะมาไว้ตั้ง5 ทุ่ม5 โมงแลงแม่ปูก็เลี้ยงภูมินี่ อยู่หลังร้านเป็นร้านอาหารให้เด็กน้อย ที่อยู่ในบาร์ อยู่ข้างหลังเนี่ยค่ะ เขาซอยเลี้ยงเด็กน้อยฝรั่งเด็กน้อยหยังแม่ปู ว่างงานก็แวบออกไปเบิ่งลูกว่างลูกค้าก็แวบออกไปเบิ่งลูก หลับบางเทื่อหลับ ตื่นขึ้นมานั่งตาแป๋วอยู่บ่ไห้บ่โวยวายนั่งตาแป๋วๆแม่เอาแครอทให้แท่งหนึ่งก็นั่งแทะ แทะอยู่หั้นแม่บอกว่าพี่ภูมิรอแม่นะลูกนะเดี๋ยวแม่ทำงานก่อนนะแล้ว ก็อยู่ค่ะบ่แอ่วบ่หยังเลย กินเสร็จแล้วก็นอนนอนเสร็จแล้วก็ลุกขึ้นมานั่งเล่นของเล่นเจ้าของอยู่ในรถเข็นน่ะค่ะ จนแม่เลิกงาน4 ทุ่ม เลิกงาน4 ทุ่มกว่าจะเคลียร์ร้านเคลียร์หยังก็4 โมง4 ทุ่มครึ่ง ก็ได้พากันกลับรถเมล์ กลับรถเมล์หิมะลงก็ หอบกันเข็นกันฝ่าหิมะก็เป็นอีกชีวิตหนึ่งขึ้นรถเมล์นี่ภูมิก็บ่มีปัญหาบ่ไห้บ่แอ่วเปลี่ยนผ้าองผ้าอ้อมให้นมลูกกินก็อยู่เทิงรถเมล์เลยภูมินี่ เดินทางตลอดชีวิตเดินทางแบบเดินทางแต่น้อยอะค่ะเดินทางกับแม่แต่น้อยแล้วก็ ตอนย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้ใหม่ๆหลังที่อยู่ปัจจุบันนี้นะคะห้องนี้เลย เข้ามาอยู่ใหม่ๆบ่มีเครื่องเรือนบ่มีเครื่องอิหยังเลยไม่มีอุปกรณ์อะไรในบ้านเลย ไม่มี แม่ปูก็จะเอาลังมา มีผ้าปูที่นอนมีผ้าห่มอยู่ผืนหนึ่งผ้าเช็ดตัวก็หยังบ่ทันได้ซื้อของเข้ามาบ่ทันได้ย้ายของเข้ามา มาอยู่เอาลังกระดาษหนาๆปูหนาๆหลาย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 ๆลังหลายๆกล่องปูให้ลูกนอน เอาผ้าปูที่นอนให้ลูกนอนแล้วก็ตลบขึ้นปลายตลบขึ้นห่มให้ลูกบ่ให้หนาวเพราะว่าห้องมันโล่งเลยยังไม่มีเตียงนอนไม่มีฟูกยังไม่มีอะไรเลยมีหมอนอยู่ใบหนึ่งก็ให้ลูกนอนแม่ปูก็นอนขดข้างลูกโดยใช้ผ้าห่มนี่ผ้าห่มห่มเอาคือหนาวก็ช่างแต่ว่านอนใกล้ๆลูกเอาให้ลูกได้นอนนุ่มๆให้ลูกได้นอนนุ่มๆแล้วก็ให้นอนอุ่นๆแม่ทนเอาแล้วก็ หน้าประตูบ้านเนี่ยหน้าทางเข้าเนี่ยหน้าทางเข้าจากประตูเข้ามาใน เขาเอิ้นหยังทางย่างเข้ามาห้องจากเข้าห้องโถงเนี่ยแม่ปูก็จะเอาถ้วยเอากะละมังเอาหม้อไปวางกระจายไว้เพราะว่าตึกนี้แต่ก่อนน่ะมีแม่ปูอยู่คนเดียวเพราะว่าเขาย้ายออกหมดตึกทั้งตึกเลยนะคะสมัยก่อนเงียบมากมีอยู่บ้านหลังเดียวคือหลังนี้แล้วเราอยู่กับเด็กน้อย2คนเรากลัว ก็ เอาไปไว้จั่งซั้นน่ะยามเช้าไปเฮ็ดงานหอบลูกไปเฮ็ดงานก็ เคลียร์ๆๆออก <laughs> ก็พี่ภูมินี่เป็นคู่กันมากับคือคู่ทุกข์คู่ยากกับแม่ก็ว่าได้ คือ มาในช่วงที่แม่ลำบาก ในแม่ทำงานหนักช่วงที่แม่ทำงานหนักแต่ บ่เป็นอุปสรรคสำหรับแม่ไม่สร้างปัญหาสำหรับแม่เลี้ยงง่ายอยู่ง่าย ไผเลี้ยงก็ได้ แล้วก็น่าเอ็นดู ก็จนถึงแล้วก็เป็นคนที่เว้าง่ายเลี้ยงง่ายจนถึงปัจจุบันนี้เลยค่ะ นี่คือ เกี่ยวกับพี่ภูมิที่แม่ปูเว้าให้ฟังแล้วก็พี่ภูมิจะเป็นคนที่ฮักแม่ที่สุด ภูมิฮักแม่ที่สุดเลย จะมักสอนน้องว่าเธออย่าเฮ็ดให้แม่เสียใจเธออย่าเฮ็ดให้แม่เมื่อยนะแม่เฮ็ดงานหนัก จะเป็นคนสอนน้องนี่รองจากแม่จะดูแลน้องนี่ทุกสิ่งทุกอย่างรองจากแม่ กะแม่ปูก็เบาใจที่มีลูกคนนี้แล้วก็จะเบาใจไปในอนาคตว่าอนาคตข้างหน้า เมื่อบ่มีแม่ ลูกๆโตขึ้นใหญ่ขึ้นมาล่ะ พี่ภูมิสิเบิ่งน้องสิคอยดูแลน้อง จะเป็นหลักให้น้องแม่ปูก็หายห่วงในเรื่องนี้นะคะ ก็ถือว่าโชคดีอยู่ณตอนนี้จากที่มองลูกนะคะ พันภูมิเป็นแบบนี้ตั้งแต่เลี้ยงตั้งแต่น้อยมาจนถึงณปัจจุบันนี้แล้วเขาก็จะเป็นแบบนี้ไปจนถึงเขาใหญ่ซึ่งแม่ปูก็เชื่อแบบนั้น แล้ว มีครั้งหนึ่งที่เป็นหยังแม่ปูค่อยรู้ว่าพี่ภูมินี่ฮักแม่หลายมีครั้งหนึ่งเด็กน้อยเล่นกันอ้ายน้องทะเลาะกันบ่ฟังแม่จั่งซี้นะคือทะเลาะกันแบบเล่นเสียงดังแม่ก็ เลยบอกว่าแม่ไม่สบายแม่เหนื่อย แม่อยากพักผ่อนถ้าเกิดอะไรขึ้นมาถ้าเกิดว่าพวกเธอรบกวนแม่ในขณะที่แม่พักผ่อนอยู่ และแม่หลับไปบ่ตื่นขึ้นสิเป็นจั่งใด ก็เงียบกันสักพักนึงแล้วก็จ้อจ้าเสียงดังกันต่อจั่งซี้ล่ะค่ะแล้วแม่ปูบ่สบายมื้อนั้นปวดหัว ก็เลยหลับตานิ่งๆลงไปหลับตานิ่งเลยลูกเอิ้นบ่ปาก ก็สิรู้ว่าภูมิเบิ่งเด็กน้อยก็เงียบเสียงเงียบไปเด็กน้อยเสียงเงียบไป เสียงพี่ภูมิ มาเข้ามาหาแม่เลยเขย่าโตแม่แม่ปูก็แกล้งหลับนะคะแกล้งหลับไป บ่สนองตอบก็คือหลับตา ภูมิก็มาม่ามาม่ามาม่าคือเอิ้นแม่นะคะเขย่าตัวแม่แล้วก็ เชื่อบ่ค่ะเด็กน้อย8ขวบสามารถเฮ็ด CPR ได้ ปั๊มหัวใจแม่พี่ภูมิกดที่หัวใจแม่มือสองข้างประสานกันจั่งซี้แล้วก็กดที่หัวใจแม่แล้วก็พยายาม ปั๊มหัวใจแม่แล้วก็เป่าปากมาม่า เปิดปากแม่ขึ้นแล้วก็เป่าปากแล้วก็ปั๊มหัวใจแล้วก็เอิ้นแม่สลับก็เอิ้นแม่เสียงนี่สั่นเลยและน้องสองคนเงียบอยู่ข้างจำได้ว่า แม่ปูรู้สึกแค่ว่าพี่เพชรกับปุ๊บปั๊บนี่เกาะตามแม่แล้วเอิ้นแม่พากันเอิ้นแม่กันแม่ปูใช้เวลาอยู่1นาที ที่จะ ให้บทเรียนกับลูก ที่จะสอนลูกเลยลืมตาขึ้น ภูมิน้ำตาคลอเด็กน้อยสองคนทั้งอ้ายทั้งพี่เพชรทั้งไอ้ปุ๊บปั๊บนี่ยังบ่ได้รู้สาหยัง ไอ้เพชรนี่น้ำตาคลอพี่ภูมินี่น้ำตาตกละ เธอเป็นหยังบ่เธอพักเธอหลับตาไปซื่อๆหรือว่า เธอบ่หายใจหรือว่าเธอเป็นหยังซั้นเดะแม่ก็เลยว่าเอ้าฉันหลับไปบ่ฉันคือบ่รู้เรื่องหยังซั้นเดะแม่คือบ่รู้เรื่องฉันแม่หลับไปบ่ เธอเงียบไปเลยฉันตกใจเธอรู้บ่เนี่ยฉันพยายามที่จะช่วยชีวิตเธอ แล้วแม่ปูก็เลยได้กอดลูกทั้ง3คนกอดไว้ปลอบใจเขาว่าเออแม่บ่เป็นหยังแล้วแล้วก็แม่ก็ขอบใจที่ ที่พยายามที่จะซอยแม่และเฮ็ดให้แม่รู้ว่าพวกเธอนี่ฮักแม่ที่สุดเลย นั่นล่ะค่ะ มันเป็นความภูมิใจของคนเป็นแม่ที่เราเลี้ยงลูกมาแล้ว ลูกใส่ใจเราในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆจั่งซี้น่ะ แล้วก็บ่ทิ้งเราดูแลเรายามเราเจ็บไข้ได้ป่วย นี่คือเรื่องของพี่ภูมิเรื่องแรกนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปแม่ปูจะเล่าเรื่องพี่เพชรให้ฟังนะคะ